ไม่ได้อันตรายเสี่ยงล้มครับแต่เป็นอันตรายอาจจะเกิดการชนท้ายถึงขั้นอาจจะเสียชีวิตได้นะครับเพราะว่าถ้าเราเป็นมอเตอร์ไซค์เราไปขับท้ายเขาเราจะมองไม่เห็นข้างหน้าถ้าเกิดรถบรรทุกเขาเกิดเบรกกระทันหันนะเราอาจจะเบรกไม่ทันนะครับก็อาจจะไปชนท้ายรถบรรทุกได้
บนโซเชียลแชร์พฤติกรรมขับขี่จักรยานยนต์ที่อันตรายเสี่ยงล้ม เช่น ไม่เผื่อระยะในการแซง รวมไปถึงการขี่จักรยานยนต์จี้ท้ายรถบรรทุก หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ เรามาตรวจสภาพความจริงเรื่องยานยนต์ในชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท ตรวจสอบกับอาจารย์ที่ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ พฤติกรรมขับขี่จักรยานยนต์ที่อันตรายเสี่ยงล้มแบบที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับ
ทั้งห้าประเด็นนี้ก็จริงครับผมสมควรแชร์ครับ
พฤติกรรมแรกขี่คู่ขนานกับรถยนต์ อันตรายเสี่ยงล้ม
จริงครับเพราะว่าในกรณีที่ไปขี่คู่ขนานกับรถยนต์นะครับปกติแล้วเนี่ยกระจกมองข้างของรถยนต์เนี่ยมันจะเป็นจุดอับครับหรือเขาเรียกว่าจุดบอดครับปกติกระจกมองข้างเนี่ยมันมันจะมองเห็นตั้งแต่หลังตัวรถไปแล้วก็คือตั้งแต่หลังไฟท้ายรถไปครับจะมองเห็นแต่พอหลังเข้ามานะครับตั้งแต่เลยท้ายรถขึ้นมาจนถึงคนขับขี่ครับเนี่ยกระจกมองข้างตรงนี้ของรถยนต์นะครับมันจะเป็นจุดอับซึ่งเขาจะมองไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปวิ่งคู่ขนานนะเขาในระยะนี้ครับโอกาสที่สมมุติว่าเขามองไม่เห็นแล้วเขาเกิดเปลี่ยนเลนโอกาสที่ว่าจะมาเบียดมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็มีสูงครับผม
พฤติกรรมที่สอง ไม่เผื่อระยะเมื่อแซง อันตรายเสี่ยงล้ม
เกิดวิ่งทางไกลครับหรือว่าระยะยาวที่รถโล่งๆครับควรจะดูว่ารถยนต์ที่เราจะแซงครับหรือคันที่เราจะแซงเขาเนี่ยเขาอยู่ที่ระดับความเร็วเท่าไหร่สมมติว่า รถที่เราจะแซงเขาวิ่งอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะเราจะแซงอ่ะรถเราต้องมีความเร็วมากกว่าหนึ่งร้อยถึงจะแซงเขาได้ถูกไหมครับมอเตอร์ไซค์บางคันเนี่ยอาจจะวิ่งได้ประมาณสักความเร็วสูงสุดสักหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยซึ่งตรงเนี้ยมันกว่าจะไปถึงกำลังสูงสุดมันอาจจะต้องใช้ระยะในการแซงค่อนข้างจะไกลเพราะนั้นก็ต้องดูครับดูเผื่อเอาไว้ว่าก่อนที่เราจะแซงเนี่ยระยะในการแซงเราพอไหมความเร็วของรถที่เราจะแซงเนี่ยวิ่งอยู่ที่ระดับความเร็วเท่าไหร่
นอกจากไม่เผื่อระยะแซงแล้ว การแซงขึ้นไปในเลนที่สวนกลับมาก็อันตรายเช่นกัน
กรณีเลนสวนนะครับยิ่งเป็นถนนที่สวนกันแล้วก็ไม่มีเส้นแบ่งกลางถนนแล้วกันหรือเกาะกลางถนนไม่มีอะไรเงี้ยครับต้องดูว่ารถที่เขาขับมาด้วยครับคือขับสวนทางมาว่ามีระยะมากน้อยขนาดไหนบางคนเนี่ยมองเห็นว่ารถที่กำลังสวนมาเนี่ยอาจจะอยู่ไกลจริงแต่รถบางครั้งอะครับเขามาด้วยความเร็วสูงบางทีอาจจะแซงไม่พ้นนะครับเพราะนั้นก็กรณีที่เป็นถนนสวนกันเนี่ยต้องมองว่ารถว่างจริงๆแล้วถึงจะแซงครับ
พฤติกรรมที่สาม แทรกวงเลี้ยวรถยนต์ อันตรายเสี่ยงล้ม
จริงครับเพราะว่าในขณะที่รถเลี้ยวอะครับหนึ่งนอกจากกระจกมองข้างเป็นมุมอับแล้วนะครับขณะที่เลี้ยวเนี่ยคนขับรถอะครับแล้วเราขับมอเตอร์ไซค์เขาจะไม่เห็นเราจังหวะที่รถเลี้ยวครับตัวหัวรถกับท้ายรถอะมันจะไม่ได้ขนานกันไปตลอดสังเกตนะครับยิ่งถ้าเป็นรถใหญ่สังเกตไหมครับรถบรรทุกเนี่ยเวลาเลี้ยวเนี่ยส่วนมากท้ายมันจะเบียดเข้ามาเพราะถ้าเกิดเราขับคู่ขนานเขาอยู่แล้วก็เลี้ยวไปพร้อมๆกันเนี่ยโอกาสที่บริเวณท้ายรถเนี่ยอาจจะมาเบียดรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เกิดการล้ม หรือเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ครับ
พฤติกรรมที่ สี่ ขี่จักรยานยนต์จี้ท้ายรถบรรทุก อันตรายเสี่ยงล้ม
คืออันนี้ผมมองว่าไม่ได้อันตรายเสี่ยงล้มครับแต่เป็นอันตรายอาจจะเกิดการชนท้ายหรือถึงขั้นอาจจะเสียชีวิตได้นะครับเพราะว่าถ้าเราเป็นมอเตอร์ไซค์เราไปขับท้ายเขาเราจะมองไม่เห็นข้างหน้าถ้าเกิดรถบรรทุกเขาเกิดเบรกกระทันหันนะเราอาจจะเบรกไม่ทันนะครับก็อาจจะไปชนท้ายรถบรรทุกได้นี่คือกรณีที่หนึ่งกรณีที่สองครับพวกรถบรรทุกเนี่ยมันจะมีแรงดูดอากาศหมุนวนบริเวณท้ายรถถ้าเกิดเราไปขับใกล้อยู่ครับเสร็จแล้วก็รถบรรทุกอาจจะเบรกมันก็จะดูดมอเตอร์ไซค์เราอะเข้าไปแล้วก็อาจจะเกิดการชนท้ายของรถที่รถบรรทุกได้ครับ
และพฤติกรรมสุดท้ายที่ทำแล้วอันตรายเสี่ยงล้ม นั่นก็คือ ขับขี่รถจักรยานยนต์แซงทางด้านซ้าย
ก็อันนี้ก็คือถือว่าไม่สมควรทำครับเพราะว่าโดยกฎหมายแล้วเนี่ยบ้านเราเป็นรถพวงมาลัยขวาเพราะฉะนั้นการแซงนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ก็ดีรถมอเตอร์ไซค์ก็ดีเนี่ยเขาบอกเลยว่าต้องแซงทางด้านช่องทางขวาเท่านั้นการที่ไปขับแซงซ้ายครับเขาก็ไม่ได้ระวังด้านซ้ายอยู่แล้วถ้าเกิดมีรถที่ขับมาในเลนขวาบางทีคนขับรถนะครับอาจจะเหมือนกับพยายามเบี่ยงมาทางด้านซ้ายเพื่อให้รถอาจจะไม่ป้องกันการเฉี่ยวชนกันระหว่างตัวรถอะไรเงี้ยครับก็ขยับออกมาเพราะอาจจะทำให้เกิดการเบียดรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งเราถึงจังหวะที่เราแซงซ้ายเนี่ยได้ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับ
ดังนั้นสรุปแล้วพฤติกรรมขับขี่จักรยานยนต์อันตรายเสี่ยงล้มแบบที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ก็ประเด็นในเรื่องของการให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของหนึ่งก็คือกฎหมายแล้วกันนะครับกฎหมายการจราจรนะครับสภาพตัวรถนะครับแล้วก็การขับขี่เนี่ยผมคิดว่าก็เป็นประเด็นที่มีความสำคัญครับก็สมควรแชร์ต่อครับผม
ขับขี่รถจักรยานยนต์ด้วยความระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยสูงสุดนะครับ คุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อติดตามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับยานยนต์หลากหลายตอนได้จาก playlist ชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ใน YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์